สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับสำหรับมื้อนี้กับบ่าวโชคมาพ้อกัน ช่วงเที่ยงๆนะครับก็เนื่องจากว่ามีพี่ๆน้องๆนะครับเพิ่นได้สั่งนี่ครับเป็นไผ่มานะครับพี่น้อง อันนี้ครับไผ่ บ่าวโชคก็ช่ำใบนะครับ แล้วก็จะมีฝรั่งกิมจูนะครับนี่ครับฝรั่งกิมจูก็ ปกติเวลาเฮา ที่ตอนกิ่งมากก็จะเป็นมีใบแบบนี้นะครับเพิ่นก็จะเกิดนี่ครับ เพิ่นก็จะเกิด แตกยอดออกมาใหม่นะครับก็แตกออกมาปุ๊บก็คือจะเป็นหน่วยเลยนะครับสำหรับฝรั่ง กิมจูนะครับ อ่านี่ครับพี่น้อง ก็จะเป็นใบแนวนี้นะครับเวลาก็จะเป็นใบแบบนี้ครับ ที่เขาตอนมาใหม่ๆ อ่านี่ครับพี่น้อง อ่านี่ครับตัวนี้คือเอาไปปลูกอะ แตกยอดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็ กำลังจะแตกนะครับก็คือพร้อมพร้อมจะปลูกแล้วนะครับพี่น้อง อ่านี่ครับพี่น้อง เป็นกิ่งที่ สมบูรณ์นะครับช่ำใบโดนพี่น้องจน มีแตกยอดออกมานะครับเป็นกิ่งกระดง สวยงามครับ อ่าฟังนี่ฟังนี่แล้วฟังนี่นะครับเป็น กิ่งกระดงนะครับรอบเลย เอาไปปลูกอาจจะเป็นทรงพุ่มพอดีนะครับ ครับกับมื้อนี้ก็ ก็จะมาอันนี้แหละครับเตรียมของไปส่งพี่น้อง ครับก็เป็นรายได้นอกเหนือจากที่เฮา เก็บผลผลิตนะครับพี่น้อง ในการ ขายกิ่งพันธุ์ต่างๆนะครับ ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่เกษตรกรรุ่นใหม่นะครับสมัยนี้ก็ เวลาปลูกของก็จะมี เกิดว่าบางคนก็นี่แหละครับเฮ็ดคือบ่าวโชคนี่แหละ มีอันใดเฮาก็ขายอันนั้นนะครับ บ่ขายหลายก็ได้หน่อยๆก็บ่เป็นหยังครับว่าแต่ได้ขายเนาะพี่น้อง เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สร้างมาสิบต้นนะครับบ่าวโชคก็ให้ให้สิบเอ็ดต้นนะครับ ก็ส่งฟรีนำนะครับพี่น้อง คืออยากให้พี่ๆน้องๆได้เอาไปปลูกนะครับ เอาไปปลูกเพื่อจะเอาไว้กินนะครับปลูกไว้แค่สิบต้นนี่ก็คักแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บบ่หวาดบ่ไหวหรอกครับ ปลูกง่ายครับกิมจู ประมาณ หกเจ็ดเดือนนะครับ ก็สามารถเอาหน่วยได้แล้วนะครับ แต่ของบ่าวโชคบ่าวโชคตั้งเป้าไว้ว่าก็ปลูกไปเรื่อยๆครับเบิ่งต้นเพิ่นให้สมบูรณ์ที่สุดแหละครับ อาจจะเป็นแปดเดือนเก้าเดือน ครับไปเรื่อยๆพี่น้อง กับปลูกไผ่ก็นอกเหนือจากที่เฮา เก็บหนอขายนะครับ ช่วงที่รอนออยู่เฮาก็นี่แหละครับบ่าวโชคก็เฮ็ดไว้ นะครับด้านหลังแม่นเบิดครับ ประมาณ ก็เกือบร้อยกิ่งนะครับบ่าวโชคก็เฮ็ดไว้ ก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะครับพี่น้อง เฮ็ดให้เฮามีรายได้เพิ่มเติม พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้กับไผ่สิบกิ่ง ไผ่นี่กับบ่าวโชคก็คือเก่าครับสั่งมาสิบบ่าวโชคก็ ให้แถมไปเพิ่นนะครับสิบเอ็ดพี่น้อง อ่านี่ครับพี่น้อง คัก สวยงามอ่ะเดี๋ยววางไว้ก่อนพี่น้อง อ่านี่ครับพี่น้อง ต้นนี้ก็งามครับ กับบ่าวโชคคัดอย่างดีครับพี่น้อง กับตอนแรกๆช่วงที่เฮ็ดใหม่ๆอาจจะบ่ดีซ้ำนี่นะครับแต่ว่าบ่าวโชคก็ ได้บอกเพิ่นอยู่นะครับว่าถ้าผู้ใดสั่งไปแล้วไผ่นะครับ ไปเอาไปปลูกจักสิบต้นอ่าบ่เกิดต้นหนึ่งสองต้นก็บอกบ่าวโชคนะครับเดี๋ยวบ่าวโชคจะส่งขึ้น เอาไปแทนให้นะครับ ครับแต่ว่าก็เดี๋ยวนี้นะครับเฮ็ดแบบคือบ่าวโชคก็พัฒนามาเรื่อยนะครับ พัฒนาวิธีการ เฮ็ดจะไดมันจะบ่ม อ่าอย่างสมมุติว่าเราตัดแล้วเราเอามาลงถุงเลยนี่มันก็จะบ่ค่อยดีพี่น้อง อาจจะเฮ็ดให้ต้นเฉาเนี่ยหยังเนี่ยนะครับแล้วก็บ่สดชื่นนะครับบ่าวโชคก็หาวิธีนะครับ ซึ่งตอนนี้บ่าวโชคก็ได้วิธีแล้วนะครับคือ บ่าวโชคจะตัดแล้วก็เอาไปแช่น้ำหนึ่งมื้อนะครับ แช่น้ำหนึ่งวันแล้วก็บ่าวโชคจะเอาไปบ่ม บ่มไว้ในถังดำนะครับ บ่มตาไว้ครับแล้วก็แล้วก็จะออกรากนะครับคือวิธีนี้นี่คือแน่นอนครับติดแน่นอน ติดแน่นอนแล้วก็ต้นเพิ่นก็จะบ่ต้นก็ยังเขียวแบบนี้นะครับนี่ครับต้นก็งาม ต้นงามคือเก่า อ่าครับผม ครับมื้อนี้ก็ไล่ได้เข่าแล้วพี่น้องเอ้ย เล็กๆน้อยๆพอได้ค่ากับข้าวพี่น้อง ครับบ่าวโชคขอบคุณพี่ๆน้องทุกคนนะครับขอบคุณครับ ที่บางเทื่อก็รับชมคลิปแล้วก็ถามมานะครับ กิ่งไผ่กิ่งเท่าไรนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกนะครับว่าจะเป็นบักเน่าฝรั่งกิมจูนะครับ ต่อไปอาจจะก็จะมีหลายอย่างนะครับต่อไปนี่ก็คือติดตามไปเรื่อยๆพี่น้อง บ่าวโชคก็จะมีอีกหลายอย่างนะครับ ซึ่งตอนนี้บ่าวโชคกำลังปลูกฝรั่งหงเปาซื้อนะครับ ก็รู้สึกว่าจะ ได้ผลดีพอสมควรนะครับปลูกได้บ่พอเดือนครับตอนนี้แตกกิ่งก้านสาขาออกมามีหน่วยแล้วนะครับ แต่ข้าวเดียวนะครับพี่น้อง อ่านี่ครับอุ้ยคักพี่น้องเลยแต่ละต้นพี่น้องเลย ครับอย่างพิเศษเลยพี่น้อง ครับอากาศก็เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดนะครับพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ เมื่อกี้กับพายุเข่านะครับ อันนี้ครับไซส์ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ต้องบ่เฮ็ดให้เพิ่นไหลนะครับ บ่าวโจก็จะเอาเทปมาติดนะครับแล้วก็ มัดด้วยเชือกฟางนะครับพี่น้อง มัดด้วยเชือกฟางอีกทีนึง เพื่อให้มีความมั่นคงนะครับ อันนี้ครับแล้วแล้วสั้นหนึ่งก็ติดเทปไว้พี่น้อง บ่าวโชคติดเทปไว้นะครับเพื่อเวลานั้นบ่าวโชคจะใส่เชือกดึงคือเก่านะครับ บ่อยเพิ่นดินได้นะครับนะครับมัดไว้ครับ บ่อยเพิ่นดินได้ครับ เทปกาวกับแพ็กใส่ให้เป็นก้อนเดียวกันเลยนะครับแล้วก็มัดไว้ครับพี่น้อง อันนี้ครับ ครับก็เดี๋ยวจะแพ็กไปส่งแล้วครับพี่น้องบัดนี้ ครับคลิปนี้บ่าวโชคครับขอบคุณพี่เพียงน้องครับที่ติดตามรับชมให้กำลังใจบ่าวโชคมาโดยตลอดนะครับ เดี๋ยวบ่าวโชคก็จะเอาไปส่งขนส่งครับผม ก็เอาไว้พอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผมสวัสดีครับ